สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง KTS BettaFish คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพาะพารามีเซียม เพื่อเป็นอาหารในการอนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดนะครับ ที่ผมแนะนำเป็นพารามีเซียมเนี่ยก็เพราะต้นทุนต่ำนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือพารามีเซียมตัวมันเล็กกว่าไรแดงนะครับ ช่วยเป็นอาหารในการอนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดได้ดีมากๆเลย อุปกรณ์ที่ใช้เพาะพารามีเซียมเนี่ยก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ก็คือ 1ครับ กระป๋อง ผมแนะนำกระป๋องแบบนี้นะครับ ที่มันใสๆ มันโปร่งแสงนะครับ แสงสามารถลอดผ่านได้ แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะครับ นี่ผมแนะนำเป็นกระป๋องอย่างนี้ แล้วก็ 2 น้ำ ผมใช้เป็นน้ำเลี้ยงปลาเก่านะครับ แล้วก็กรองขี้ปลาออกเอามาแต่น้ำอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ 3นะครับ ใบผักบุ้งนะครับ 5-6 ใบนะครับ แล้วก็ฉีกให้มันแหลกเลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใบตองแห้งครับ เนี่ยใส่ไปประมาณหนึ่งครับ ใส่ไปอีกหน่อย แล้วสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นมจืด เพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำกัดแต่ผมใช้เป็นยี่ห้อนี้ ผมก็จะใช้ใส่ไป1ช้อนกาแฟนะครับ เนี่ยใส่ไป พอใส่ ทุกอย่างเสร็จแล้วก็คนครับ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันเลย กดใบตองให้มันจมน้ำลงไป โอเคครับ หลังจาก ที่เราใส่ส่วนผสมแล้วคนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ ปิดฝานะครับ ปิดฝาเพื่อกันยุงลงไปไข่แล้วก็ทิ้งไว้สัก 3 วันนะครับ พารามีเซียมก็จะเริ่มเกิด เดี๋ยว 3 วันแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับว่าพารามีเซียมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และวิธีใช้ที่จะเอาไปอนุบาลลูกปลาเนี่ย ต้องทำยังไง เดี๋ยว 3 วันไปเจอกันครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามีตัวพารามีเซียมหรือเปล่า นี่ครับ พารามีเซียมเขาจะตัวเล็กมากนะครับ เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็น เราต้องซูมดูนะครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็นยิบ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 สีขาวเนี่ยใช่หมดเลยครับ นะครับ เต็มบ่อเลยนะครับ สูตรนี้มันจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับ แต่ ให้พารามีเซียมเยอะมากเลยนะครับ สามารถอนุบาลลูกปลาได้หลายคอกเลย ส่วนวิธีการนำไปใช้นะครับ เราก็ จะใช้ช้อนตักอย่างนี้เลย นะครับ ตักน้ำมาเลยครับ แล้วใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ ตักมาเลยเท่าที่เราต้องการนะครับ เพราะทุกส่วนนี่มีพารามีเซียมอยู่ หมดเลย นะครับ นี่ครับหลังจากที่ตักมาก็ผมก็จะใส่ภาชนะที่ผมเตรียมไว้อย่างนี้นะครับ และเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ลูกปลากันครับวิธีการให้พารามีเซียมก็ง่ายๆครับหลังจากที่เราตักมาแล้ว เราก็ จะหยอดลงไปเลยนะครับ หยอดตามบ่อเพาะครับ นี่เป็นลูกปลากัดแก้มแดงอายุ3วันพอดีเลยนะครับ ผมก็จะมาให้อาหารมื้อแรกเป็นพารามีเซียมเลย พารามีเซียมนี่เขาจะตัวเล็กมากครับตัวเล็กกว่าไรแดงเป็นอาหารอนุบาลลูกปลากัดได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ผมแนะนำ ให้พารามีเซียมจน ลูกปลาอายุ แค่20วันนะครับเพราะถ้าให้นานเกินไปเนี่ยลูกปลาจะไม่โตนะครับ พารามีเซียมมันตัวเล็ก ลูกปลาเขาจะกินไม่อิ่ม เพื่อนๆต้องหาอาหารเสริมอย่างอื่นนะครับ หลังจาก20วันไปแล้ว เป็นไรแดง หรือว่าอาหารผงอาหารเม็ดที่เพื่อนๆหาได้นะครับ พารามีเซียมเนี่ยจะช่วยอนุบาลลูกปลาให้รอดได้เยอะมากๆเลยนะครับ เขาตัวเล็กสามารถให้ลูกปลากินได้ โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แล้วน้ำมันลดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำขึ้นมาเท่าเดิม แล้วก็ใส่นมลงไปสัก 3-4 หยดนะครับ เราก็จะมีพารามีเซียมใช้แบบไม่มีวันหมดนะครับ เนี่ยครับ สามารถอนุบาลลูกปลาได้อีกหลายคอกเลยนะครับ เยอะมากๆเลย บูมมากๆ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ